ก็กดยกเลิก คือ ก็คือความ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา สอนดังใน TikTok นะคะ ก็คือ
ก็คือความอยากดังใน
เราต้อง
TikTok
เจอคลิปนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะ
คือเขาบอกว่า ให้กดที่แชร์
กด
แล้วมากดอื่นๆแล้วก็
ที่แชร์กันเลยนะคะ แชร์มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างสุดเลยค่ะ
คือ ก็คือความอยากดังใน
แล้วเราก็
TikTok คือเขาบอกว่า
ก็เลื่อนลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเอ่อตรงนี้เลย ดังใน TikTok ได้เลย
แชร์ แล้วมากด
นี่แล้วมันจะก็จะขึ้นอย่าง ต่อไปนะคะเราก็จะกดในตัวนี้เลยอะค่ะ Face
เดี๋ยวว่าสอย
นี่คือเฟซของเราน่ารักไหมคะ เราถ่ายรูปกับน้อง ต่อไปนะคะเราก็จะกด
แล้วให้
รูปเพื่อนนะคะ
ล้านแปดแล้วตอนเนี้ย
แล้วเราก็จะกดออกเหมือนกัน
เฮ้ย
ต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะกดปุ่มตรงตรงที่เราอยู่ตรงไหน
มาดิอย่างเจ็บปวด
ก็กดอนุญาตแล้วเราก็
ขุดก็ขุดแปดดีกว่าครับ
อนุญาตเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็กดตกลงแล้วเราก็
ก็มาดิครับ
กดเปิดเลยนะคะว่าเราอยู่ตรงไหน
โอ้โหเป็นไงเดอะแบก เฮ้ยพอๆกันพอๆกันพอๆกันล้านสาม
แล้วเราก็จะพิมพ์กัน
วัดกันตรงเศษอ่ะไอ้ล้านสี่ว่ะ
มันก็จะกดไม่ได้เหมือนกันแล้วก็
อื่นๆ แล้วก็กดยกเลิก คือ
แล้วก็เด้งไปเมื่อกี้นะคะ
นาว
ต่อไปนะคะเราก็จะกด
ขอท่านี้ขอท่านี้
ไปที่เฟซของแม่เราเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ฮะ เฮ้ยแต่ก่อนได้อยู่ยังไง